หก สิ่งควรรู้ วิธีบูชาปี่เซียะในบ้าน เรียกทรัพย์ให้มั่งมี ร่ำรวยเงินทอง ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ตอนนี้กระแสความนิยมในการบูชาปี่เซียะมีมากมาย เพราะว่าเจ้าแม่เลขเด็ดอย่างแม่น้ำหนึ่งนั้น ก็ปล่อยเช่าบูชาปี่เซียะกันอย่างคึกคัก ทำให้มีรายได้เยอะมาก จนทนายเห็นยอดเงินในบัญชียังตกใจ ทำไมปี่เซียะถึงเป็นที่นิยมในการบูชามากๆ ปี่เซียะคืออะไร แล้ววิธีการบูชานั้นทำอย่างไร เรารวบรวมข้อมูลมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ปี่เซียะตามความเชื่อของจีน เป็นสัตว์มงคลของฮ่องเต้ ถือเป็นลูกมังกรตัวที่เก้า เทพแห่งโชคลาภ ลักษณะคือกินอย่างเดียว ไม่ถ่าย ไม่มีรูทวาร เป็นสัตว์ประหลาดที่รวมลักษณะของสัตว์มงคลทั้งห้าชนิดไว้ด้วยกัน ได้แก่ มังกร พญาราชสีห์หรือสิงโต อินทรี กวาง และแมว เป็นเครื่องรางที่ชาวจีนเชื่อว่ามีพลังมาก เสริมมงคล เสริมโชคลาภ คนดวงตกก็ปรับให้ดีได้ คนดวงชงก็สามารถบูชาได้ ดวงดีอยู่แล้วถ้าบูชาก็ช่วยให้ดวงดีขึ้นอีก สอง ลักษณะที่ดีเก้าอย่างที่ควรมีในปี่เซียะ หนึ่ง อ้าปากกว้างรับทรัพย์ สอง แหงนหน้าขึ้นฟ้า ข่มศัตรูคู่แข่งเกรงขาม สาม หนวดต้องยาว แสดงถึงอายุยืน สี่ หางยาว กวักโชคลาภ ห้า ฝ่าเท้าตะปบทรัพย์ หก ต้องก้าวขา เปรียบกับความก้าวหน้า กรงเล็บต้องจิกลงพื้นเพื่อดูความมั่นคง เจ็ด ลิ้นยาว ตวัดทรัพย์ ตวัดเงินทอง แปด องค์กว้างใหญ่ มีความสง่าผึ่งผาย ดูองอาจน่าเกรงขาม เก้า ก้นต้องใหญ่เหมือนแจกัน หมายถึงการเก็บทรัพย์ ไม่มีรูทวาร เพื่อกักเก็บทรัพย์ เงินทองไม่รั่วไหล สาม การบูชาปี่เซียะ เลือกบูชาปี่เซียะ ควรเลือกที่เป็นแร่จากธรรมชาติ เช่น ปี่เซียะที่ทำจากหินหรือหยก ถ้าเป็นปี่เซียะหิน มีคลิปหนึ่งคุณริว เคยแนะนำให้นำผ้าสีแดงชุบน้ำอุ่น ถูและเช็ดทำความสะอาด แสดงความเป็นเจ้าของ และนำน้ำมันหรือเบบี้ออยล์ทาให้ทั่วองค์ เพื่อรักษาคุณภาพของหิน ไม่ให้เกิดการแตกร้าวง่าย ลูบหัวและลูบหู บอกว่าคุณเป็นเจ้าของ เสร็จแล้วลูบไปตรงท้ายก้น เพื่อให้เงินทองเก็บอยู่ หรือบางตำราบอกว่านำปี่เซียะไปแช่ในน้ำเย็นและน้ำร้อนเป็นเวลาสองวัน โดยใส่น้ำทั้งสองในปริมาณที่เท่ากัน เพื่อปรับความสมดุลของหยินหยาง และถือเป็นการเปิดตาปี่เซียะ แต่ในระหว่างสองวันนี้ต้องหมั่นมองหน้าปี่เซียะ หรือว่าลูบหัวและลูบหูบอกว่าคุณเป็นเจ้าของ เพื่อให้รับรู้ว่าเราเป็นเจ้าของ และเมื่อครบกำหนดให้เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาด ก่อนนำเข้าบ้านควรจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านให้เรียบร้อย โดยกล่าวขอนำปี่เซียะเข้ามาในบ้านช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีและช่วยเรียกทรัพย์ เคล็ดลับการบูชาเราต้องมีศรัทธาเชื่อมั่นในปี่เซียะประจำตัวเรา พูดคุยกับปี่เซียะอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับรูปที่ท้อง ส่งผลด้านความสมบูรณ์พูนสุข ลูบหัวทำให้มีบารมีมีปัญญา และลูบหลังลูบก้นช่วยเรื่องโชคลาภวาสนาเก็บเงินเก็บทอง สี่ ลักษณะการวางปี่เซียะ ถ้าเป็นปี่เซียะแบบตั้งบูชา ม้วนเงินเข้าไปไว้ในปากปี่เซียะด้วย ตั้งให้ตรงกับประตูห้องทำงานหรือประตูร้าน อย่าให้คนอื่นมาลูบเด็ดขาด เราต้องลูบและเป็นเจ้าของคนเดียว ปี่เซียะจะเลือกบูชาตัวเดียวก็ได้เป็นคู่ก็ได้ ถ้าเป็นแบบจี้แบบสร้อย ไม่มีคู่ก็บูชาองค์เดี่ยวแล้วแต่ว่าใครเขาจะทำมาแบบใด แต่ถ้าเป็นแบบตั้งบูชา ตั้งเป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียก็ได้ ควรตั้งให้สามารถมองเห็นได้ชัด ไม่มีสิ่งใดกีดขวาง เพื่อเป็นการรับทรัพย์ ลักษณะการวางให้หันก้นชนกัน เป็นรูปอักษรตัว วี และหันหน้าออกไปยังหน้าประตูบ้านหรือร้านค้า โดยปี่เซียะตัวผู้ตัวเมียจะสังเกตได้ง่ายๆคือ ตัวเมียจะก้าวเท้าขวา ให้วางทางด้านขวา ส่วนตัวผู้จะก้าวเท้าซ้ายก็วางทางด้านซ้ายค่ะ ของบูชาควรมีน้ำเปล่าหรือน้ำชาก็ได้สองแก้ว มีผลไม้ได้ หรือนำเงินม้วนใส่ปากปี่เซียะเอาไว้ ห้า คาถาบูชาปี่เซียะ ท่องนะโมสามจบ แล้วตามด้วยการสวดคาถาที่ว่า อุ อากะสะ หรือ อุ อากะสะ ปี่เซียะ อานุภาโว เมตตาจิตปสิทธิเม หก ข้อห้ามในการบูชาปี่เซียะ ข้อห้ามที่ห้ามทำเด็ดขาดในการบูชาปี่เซียะ คือห้ามลูบปากปี่เซียะ เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหล เป็นการลดพลังอำนาจของปี่เซียะให้หมดไป ทำให้ไม่มีกินไม่มีใช้ หากเราบูชาแล้ว ห้ามยกปี่เซียะให้ผู้อื่นไปบูชา เพราะถือว่าเป็นวัตถุมงคลเฉพาะบุคคล ห้ามให้ผู้อื่นมาลูบปี่เซียะของเราโดยเด็ดขาด เพราะถ้าคนนั้นอิจฉาเรามาลูบปี่เซียะเรา แล้วเขาขอให้เราวิบัตินั้นได้เลย ห้ามห้ามพกพาปี่เซียะไปงานที่ไม่เป็นมงคลเด็ดขาด